ครับ สวัสดีครับ วันนี้จัดส่ง หกหกสี่ศูนย์ ครับ สองเพลา คานหน้านิวฮอลแลนด์ ลูกค้าช่วงนี้จะต้องการด่วนใช้รถต้อง จัดส่งช่วงค่ำทุกวันนะครับ ทุกครั้งนะครับ เพราะว่า เช้ามาก็จะได้ไปลองรถทำงานต่อเลย วันนี้ หกหกสี่ศูนย์ ครับ อัปเกรดเครื่องเป็นเทอร์โบ อัปเกรดเครื่องเป็นเทอร์โบครับ ลูกสูบเทอร์โบ แหวนเทอร์โบ ทุกอย่างชุดเทอร์โบในเครื่องหมดครับ ก็เทียบสเปคก็เดียวกับ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ นั่นแหละครับ ครับ ช่วงนี้ก็ทยอยส่งเรื่อยๆครับ ก็จะได้เคลียร์คิวก่อนๆที่ว่าลูกค้าสั่งไว้ ออกเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็งานช้านิดหนึ่งครับ เพราะว่าติดธุระหลายอย่าง เพราะช่างที่ทำรถให้ก็ช่างใหญ่ก็พอดีแฟนก็เพิ่ง เอ่อเสียไปนะครับ ก็ ต้องกลับไปดูแลเรื่องเคลียร์เรื่องธุระส่วนตัวก่อน แล้วก็ เอ่อ ได้กลับมาลุยงานต่อเต็มที่ครับ เพราะว่าเราก็ต้องเห็นใจครับ ให้ลูกค้าเข้าใจด้วยครับ เพราะถ้าไม่มีช่างใหญ่งานแล้วก็ไม่เดินนะครับ เพราะว่า เราอาศัยทำว่า ทำช่างคนเดียวครับ เราเชื่อฝีมือในในฝีมือของเขา ก็ ทีมงานแล้วก็ได้แค่เก็บงานอย่างอื่นรอครับ เท่าที่ทำได้ ครับ ตอนนี้ก็ช่างมาแล้วก็เตรียมลุยงานให้ เร็วที่สุดครับ ที่ลูกค้าสั่งไว้ก็เดี๋ยวทยอยเร่งให้จัดการให้ครับ เราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ก็ส่งใกล้ๆนะครับอำเภอสุวรรณภูมิ เอ่อเขตติด เมืองสวงครับกึ่งกลางระหว่างเมืองสวงกับสุวรรณภูมิครับใกล้ๆ ก็วิ่งประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วครับ ลูกค้าก็มาเมื่อตอนเที่ยงนะครับเห็นรถก็โอเคถูกใจครับ ก็ ขอบพระคุณมากครับที่ไว้ใจ งานอาจจะช้านิดนึงครับเพราะว่า ก็อย่างที่แจ้งไปครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ก็อยากให้รถมันเนียบที่สุดครับก่อนถึงมือลูกค้า ไปถึงก็ใช้งานได้สบายใจครับ ก็ตัวนี้ก็สเปคนิยมครับ สเปคนิยมเลยครับตัวนี้ ลูกค้าถามมาเยอะครับแล้วก็จองไว้เยอะ ตัวนี้ลูกค้าเอาเป็นผานหกครับ ซี เอ็ม ที โอเคครับผมเดี๋ยว อัปเดตคลิปต่อไปให้ดูอีกครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ